สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู Toyota Alphard พี่ ทั้งหรู ทั้งสวยทั้งใหม่ ไปดูพร้อมกันครับ ครับผมมาดูพร้อมกันเลยนะฮะพี่ คันนี้เป็น Toyota Alphard นะพี่นะ Alphard สองจุดห้า อี โฟร์ นะฮะ Hybrid ฮะ รุ่นนี้โอเคมากเลย ปี ยี่สิบ สภาพสวยๆ เหมือนน้องป้ายแดงเลยนะฮะ ผมบอกให้เลยประหยัดน้ำมันด้วยหรูหราด้วยฮะ โอ้โห สวยๆเลยต้องขอโทษนะพี่ ล้อแม็กกำลังเอาไปทำครับผม เปลี่ยนแม็กครับ ต้องขอโทษด้วย ทำให้สวยสมบูรณ์แบบฮะ ให้ลูกค้ามาเห็นแล้วชอบเลยอะไรประมาณนี้ฮะ มาดูต่อฮะ มาดูรอบคันฮะ คันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะ รุ่นไฮบริด อี โฟร์ สองจุดห้า นะพี่นะ หรูหราด้วย ประหยัดน้ำมันด้วย บอกให้เลย ครบจบในตอนเดียวหรู ประหยัดสวยทุกอย่างเลยฮะ สภาพภายในก็บอกให้ไฮโซมาก ดูดีมากๆ อันนี้ไม่ได้โม้นะ อันนี้ไม่ได้การตลาดเรื่องจริง ใหม่ดูดีฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในพร้อมกันเลยครับ ครับผมมาดูความสมบูรณ์แบบกันครับ โอ้โห น้องกล้วยให้ดูดูไฮโซมากเลยฮะ ดูเบาะดูอะไรฮะ ผมบอกจริงเลยว่า คันนี้มันดูไฮโซจริงเลยอะทุกอย่างเนี่ยภาพเดิมๆหมดเลยนะ สภาพเดิมๆดูฮะ เปิดประทุนด้วย เปิดประทุนได้ทั้งคันเลย ดูเลยฮะ ไฮโซมาก เบาะนี่ปรับหลายระดับเลยฮะ บอกให้ฮะ โอ้โห ดูไฮโซจริงๆฮะ คันนี้ดูสภาพดูดีมากเลยอ่ะ ไม่มีที่ติเลยบอกให้เลย ไม่มีที่ติเลยครับ Alphard คันนี้ ใหม่สมชื่อเลย ปี ยี่สิบ สวยๆไป คันนี้เป็น Alphard ไฮบริด สองจุดห้า อี โฟร์ นะพี่นะ สวยๆไปฮะ ยังไม่เห็นที่ติเลย เดินมารอบคันยังไม่เห็นที่ติเลยฮะ ดูดูไฮโซจริง ผมบอกให้เลย โห ดูนะฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะพี่นะ ใหม่ๆเดิมๆเลยนะ ดูฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์แล้วก็ไปดูเครื่องยนต์พร้อมกันครับ ครับผมพี่ คันนี้เลขไมล์แค่เจ็ดหมื่นโลนะพี่นะ เจ็ดหมื่นโลนี่ก็คือป้ายแดงดีๆแหละครับผม ดูเลยฮะ ตกใจเลย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยฮะ เมื่อกี้พอเดินมาจังหวะเครื่องมันไฮบริดมันทำงานพอดี ตกใจมากๆเลยดูฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆหมดเลยนะพี่นะดูฮะ เป็นไงฮะ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยครับคุณพี่ ไม่ได้ยินเลย เป็นไงฮะ เหมือนป้ายแดงเลยอ่ะ เป็นไงฮะ โอเคไหมเอ่ย ครับผม ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะ รถหรู รถมือสอง สภาพสมบูรณ์แบบฮะ ทุกอย่างไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ เหมือน Alphard คันเนี้ยปี ยี่สิบ เลขไมล์หลักหมื่นโลฮะ กล้วยบอกเลยก็น้องๆป้ายแดงเลยขับยังไม่ต้องซ่อม น้องกล้วยจะย้ำเสมอนะ เบสท์ คาร์ ออโต้ ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะ ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริง คันนี้ราคาป้ายแดงเท่าไหร่แล้วเราขายเท่าไหร่บอกให้เลย อยู่ในความเป็นจริงหมด เราบริการทุกอย่างครับ เราบริการเรามีทีมชง ทีมช่าง ยันเรื่องของธนาคาร เราจะดูแลพี่ทุกเรื่องฮะตั้งแต่ต้นยันจบ ยันเรื่องของดอกเบี้ย แล้วแต่คุณพี่ต้องการแบบไหนฮะบอกเลยฮะขอแค่บอกให้น้องกล้วย ดูแลรับใช้ครับ เราดูแลตั้งแต่ต้นจนจบจริงฮะบริการทุกระดับครับ ขอแค่ปรึกษากันฮะ ไม่จำเป็นต้องคุยต้องซื้อทุกเคสน้องกล้วยไม่ซีเรียสเลยครับขอแค่น้องกล้วยได้รับใช้ดูแลฮะขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ